ต่อไปนะครับเราจะมาใช้ผลต่างอนุพันธ์รวมนะครับในการประมาณค่านะครับ มันเป็นวิธีทางแคลคูลัสนะครับโดยปกติถ้ายุคสมัยนี้นะครับเราก็จะใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะครับจะง่ายกว่า โอเคนะครับมันเป็นเนื้อหาที่ต้องเรียนนะครับตัวอย่างนะครับ จงประมาณค่า 1.02 ยกกำลัง 2.01 นะครับ วิธีทำนะครับ เราก็ กำหนด ให้ f x y ของเรานะครับ หน้าตายังไงดีครับ เราจะมองตรงนี้ให้เป็นฟังก์ชัน2ตัวแปรนะครับเราก็กำหนดให้เป็น x ยกกำลัง y นะครับ ทีนี้ เราจะ ประมาณนะครับ f 1.02 f 1.02 2.01 นะครับ ก็คือเราจะมาประมาณค่านี้นั่นเองถูกไหมครับถ้าเราแทนค่าฟังก์ชันลงไป เราจะประมาณด้วย f 12 นะครับ บวกกับ dz นะครับ dz เป็น ผลต่างอนุพันธ์รวมนะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็มาหา dz นะครับ หา dz จากสูตรนะครับ dz ของเราก็คือ อันนี้คือสูตรนะครับ fx dx บวก fy dy นะครับ อันนี้เราไม่ต้องสับสนนะครับ z ของเราก็คือ fxy นะครับ อันเดียวกัน ทีนี้ เราก็ มา หาค่า fx นะครับ หาอนุพันธ์ของ f เทียบกับ x f ของเรานี่นะครับเทียบกับ x diff ตัวนี้เทียบกับ x นะครับ แสดงว่า y เป็นค่าคงที่ นะครับ อย่างเช่นเรามี x ยกกำลัง3 diff x ยกกำลัง3ได้อะไรครับ 3x ยกกำลัง2นะครับ อันนี้ diff x ยกกำลัง y ก็จะได้ y x ยกกำลัง y ลบ1ถูกไหมครับ ต่อไป หาค่า fy เท่ากับ ทีนี้เราดิฟฟังก์ชันนี้เทียบกับตัวแปร y นะครับ x เป็นค่าคงที่นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ก็จะดู diff e กำลัง x นะครับ นี่ e กำลัง x ไม่ชัด diff 2กำลัง x dx ได้อะไรครับได้2กำลัง x log 2ใช่ไหมครับ ทีนี้ เรา diff x กำลัง y นะครับเทียบกับ y นะครับดังนั้น x เป็นค่าคงที่นะครับเหมือนอันนี้2เป็นค่าคงที่ เราก็จะ diff เป็น x ยกกำลัง y log x ใช่ไหมครับ ทีนี้ แล้วก็ หา dx นะครับ dx ของเราหายังไงนะครับ ให้เอา ค่าสุดท้ายลบค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ นี่เป็นค่าสุดท้ายที่เราจะประมาณใช่ไหมครับเป็น 1.02 ลบ 1 นะครับ 1.02 ลบ 1 ได้ 0.02 นะครับ หา dy ก็เอา นี่ค่าสุดท้าย 2.01 ลบ 2 นะครับ 01 ลบ 2 ได้ 0.01 นะครับ แล้วก็ แทนค่า นะครับ x เท่ากับ ให้เลือกตรงนี้นะครับจุดที่เรา คำนวณง่ายๆนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ให้เลือกจุดเริ่มต้น x เป็น 1 y เป็น 2 นะครับ สำหรับแทนค่าเพื่อจะหา dz นะครับ X เท่ากับ1 y เท่ากับ2นะครับ เพราะว่าเราจะประมาณค่าที่มันอยู่ใกล้ๆค่านี้ใช่ไหมครับระนาบสัมผัสที่เราสร้างเนี่ย เราสัมผัสที่จุดนี้นะครับ ดังนั้น ค่า x y ให้ใช้จุดนี้นะครับ x เป็น 1 y เป็น2นะครับ เราก็จะแทน x เป็น 1 y เป็น2อ่ะแทนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลขถูกไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขนี่หามาแล้ว นะครับ โอเค ได้ อนุพันธ์ของ x ที่จุด12ได้เท่าไหร่ครับ ก็เอา ตรงนี้ x เป็น 1 y เป็น2นะครับ ได้1เอ้ยได้2นะครับ เราก็ได้ ตรงนี้อนุพันธ์ x เทียบกับ y เมื่อ x เป็น 1 y เป็น2นะครับล็อก1ได้0นะครับ1 2ได้0นะครับทีนี้ ดังนั้น dz ของเรานะครับ ตรงนี้เป็น0แล้วใช่ไหมครับ dy เป็นเท่าไหร่ก็เป็น0เหมือนเดิมนะครับ ก็เหลือแค่นี้ อันนี้ก็จะมี อันนี้เป็น2นะครับ ตรงนี้นะครับ2 dx ของเราคือตรงนี้ 0.02 ก็เหลือ 2 คูณกับ 0.02 นะครับ ก็ได้ 0.04 นะครับ ตอนนี้เราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เป็น 0.04 ทีนี้เราก็หา f12 นะครับ f12 ก็คือ x กำลัง y ใช่ไหมครับ ก็คือ 1 ยกกำลัง 2 ได้ 1ดังนั้น f ดังนั้นค่าที่เราจะประมาณคือ 1.0 1.02 ยกกำลัง 2.01 เท่ากับ f 1.02 2.01 ประมาณโดย f 12 ก็คือ 1 บวก dz dz คือ 0.04 นะครับ เท่ากับ 1.04 นะครับ ตอบนะครับ แบบนี้นะครับ การใช้ ผลต่างอนุพันธ์รวมนะครับ มาช่วยในการประมาณค่านะครับ